ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ອັບເດດຮົ້ວແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອັບເດດຮົ້ວແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ລວມທັງໝົດເງິນທີ່ເຮັດຮົ້ວ ລວມທັງຄ່າແຮງຄ່າຊ່າງ ເບິດ ສິບສອງ ລ້ານກີບ ເວົ້າຊິໄດ້ຍິນບໍ່ນ້อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าลมแรง แต่ตอนนี้ก็มีปัญหาอีกแล้วทุกคน ไดน้ำ ไดน้ำบ่ขึ้น เติมน้ำจนว่าเบิดสิเบิดแท็ง เติมแท้เติมว่าเติมแล้วก็ยังบ่ได้ โพดโพเติมตั้งแต่เช้าเท่าค่ำ น้ำบ่ลงน้ำบ่ขึ้น เฮ็ดแนวใดก็บ่ได้น้ำ เอิ้นช่างมา ตอนนี้ช่างกำลังสิเข้ามาเบิ่ง ค่าช่างบอกว่าค่าเข้ามาเบิ่งให้แล้วก็ถอดไดขึ้นมาเบิ่งนี่ห้าร้อยบาท อ้า เดือนนี้เป็นเดือนเสียเงินเสียคำ เสียให้มันแล้วมันทั่วพี่น้องเอ้ย โพดโพ หาแต่แนวเสียเงินเสียคำล่ะเดะ อันนี้รั้วพี่น้องเป็นจั่งใดงามบ่รั้ว เมียบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเป็นอันนี้ ไปใส่เบิ่ง โอ๊ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่ง ให้เบิ่งตีนตัวเอง ตีนไข้ตีนบวมย่างก็บ่ได้พี่น้อง ตีนบวม เป็นเอ็น เอ็นมันตึง นี่ เจ็บแรงเจ็บแท้เจ็บว่า ย่างเต็มตีนบ่ได้เลย เดี๋ยวรอท่าช่างมาให้เบิ่ง ให้เพิ่นเบิ่งให้ต่ออีก ย่างคือคนขาเดี้ยงขาพิการนี่บัด โอ้ เป็นเอ็นร้อยหวายพี่น้อง เป็นเอ็นร้อยหวายแล้วเจ็บขา เราบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกรวมนำหมู่ เมื่อวานไปหิ้วอิฐหิ้วอันนั้นจนเป็นหนักขึ้นกว่าเก่า ย่างดุหลาย กลับมาแล้วมาเบิ่งตาหน่างต่อ เมื่อคืนเขาเจ้าเฮ็ดตาหน่างให้แล้วเมื่อคืนประมาณสองทุ่ม แต่ว่าบ่ได้ บ่ได้ถ่ายคลิปเพราะเจ็บขาแรงย่างบ่ได้ มันเราบ่ได้เป็นสี่เหลี่ยมทุกคน มันก็โค้งๆแหนะ น้ำจนบ่ได้อาบพี่น้องเอ้ย อากาศก็หนาวหนาวบ่ได้อาบน้ำมื้อนี้ <laughs> เว้าความหมายบ่ได้อาบน้ำซ้ำ น้ำในแท็งก็สิเบิด เพราะว่าไดน้ำบ่ได้ อากาศก็หนาวหนาว มื้อวานนี้พัดร้อนร้อน มื้อนี้พัดหนาวอีกแล้ว นี่เจ้าไดตัวนี้มีปัญหาอยู่ตลอดไดตัวนี้ ตั้งแต่ขึ้นเรือนมาซ่อมไดซ่อมตลอดไดตัวนี้ แต่มันเปลี่ยนนี่ไดที่สองเลยทุกคน ถังกรอกก็เบิดเก้าพัน ซื้อไดอีกต่างหาก มาซื้อไดใส่ใหม่อีกต่างหาก โพดโพ มันเคยเป็นบ่ ຂາກໍເຈັບເພາະຂາ
ยังตัวนี้นะ
ເຈັບຕີນເປັນເອັນຮ້ອຍຫວາຍ ໄປເຮັດວຽກມື້ວານນີ້
เรียกไปใช้แหละ
ເຮັດວຽກຢູ່ວັດ ກຳແພງວັດມື້ວານນີ້ ກໍ່ກຳແພງມື້ວານ ກໍ່ຂ້າງນີ້ກໍ່ຂ້າງພຸ້ນ ແລ້ວຍ່າງຂົນອິດຂົນປູນ
ถ่ายคักเลย
ໂອ້ຍ ຖ່າຍເອົາລົງໃຫ້ແລ້ວສ້າງດັງເດ້ນີ້ນະ ສ້າງດັງອຸດົມໄຊນາຈານນີ້ ມັນມັນກໍເຄີຍມີບັນຫາຈັ່ງຊີ້ບໍ່
นี่แล้ววางอยู่ลงอยู่เลย
ເອີ ສະເພາະຈັ່ງຫາຍນ້ຳບໍ່ເຕັມຈັກເທື່ອ
มันบ่อัดเลยอะไรอันนี้กูก็นี่ห้อง
ຜູກຫ້ອຍໄວ້ຢ້ານມັນนั่นງົວຕຳອີຫຍັງຕຳ ຕອນນັ້ນບໍ່ທັນເຮັດຮົ້ວໃສ່ເດ້
เอ้
ເລີຍຢ້ານແນວຕຳໃສ່
ยตายแล้ว
ຕັດອັນນີ້ອອກເອົ້າ
เฮ็ดลงเลงลงเลงตัดเฮ็ดได้ตัด
ອືມ
เข้าในมาเมื่อจะให้เลย
ເມື່ອຍແຕ່ຫາຍ
เมื่อจะอมไปเลย
ໂອ້ຍ ສຳມະປີສຳມະພັນ
โอ้ยแหละลูกแล้วคนที่เขาตัดยังไม่หรอก
ຂອນຕີບໍ່ ດຽວ
ว่างขาพระเจ้าก็ทำลายเดี๋ยวนัดคัก
<laughs>
เฮ็ดเป็นแต่ทำลาย
ອືມ ຢ່າແລະເປັນຊ່າງຢູ່ <laughs>
โอ้ย
ຄົນເຮົາມັນເກັ່ງຄົນລະຢ່າງເນາະ
พลาด
<laughs> ຂ້ອຍໂທໄປຫາເຈົ້າບັກຫຼາຍໆສາຍໜຶ່ງ
โอ้ย
ເອົາເປັນແນວໃດຂ້ອຍວ່າ
โทรศัพท์อยู่กันได้เฮือนคน
ເອ
เนาะ
ີ
รับเอาเฮือนซื้อเลย
ພຸ້ນນະ ຫາຍນ້ຳຈົນເປັນຈົນຊິເປັນໜອງແລ້ວຄວາມອັນນັ້ນນະ
โอ้ยอายบ่ติดเสื้อเลยโอ้ยแม่นแล้วครับ
ໄດ້ລູກຊາຍໃຫຍ່ເປັນບ່າວເບິດແລ້ວເນາະ
เออ
ໃກ້ຊິໄດ້ໃພ້ ບໍ່ແມ່ນໄດ້ໃພ້ແລ້ວບໍ່ຈັກ
เออตัดของมันยังยัง นอกว่าอะไรเนี่ย บอกบอกแล้วเรื่อยๆเอาตรงกลางตรงกลางเออข้างใหม่มันจะจ่ายโอ้
ยังเพิ่นอาจารย์เฮ็ดทางใหม่บ่ สิเอาทางแดงบ่
เออเขาเกต
เอ้ยทางดำบ่
เขาเกตใหม่เด้
ອືມ
เก่าคุ้มคุ้มอยู่ในนี่เด้นั่นแล้วสุดท้ายจะเจอแล้วจักแล้วถอดขึ้นมาเปลี่ยนวาล์วเนาะไอ้เนาะเบอร์นี่ออกนะ นะ
มีวงมีวาล์วอีกเนาะทางลุ่มก็เนาะ
นี่เหรอ เสียเสียก็ต้องเรื่องนี้นะ สบายครับ
คิดระบอยไปไหน
นะจะได้ก็ ทำมา หนึ่งเหรอ มันจะว่า เอ๊ะกินน้ำไหมขา เนาะมันจะเป็นแล้ว มันเอาไปมันมันจะจะมาเอามาเอาไปมัน เอาไปเลย ไปแล้ว เฮ้ยทำมันนี่ นี่นะ น้ำมันก็ขึ้นปกปกติอยู่บ่
เมื่อวานนี่ขึ้นปกติ
เออ ปิดแต่น้ำน้ำเต็มแล้ว
แม่น หายลงไปนี่จนว่า
ชื่อ
ซื่อซื่อหายลงไปแล้วก็บ่เต็มหายลงไปแล้วก็ไหลไปเรื่อยเรื่อย
ซ้ำมัน ซ้ำมันซ้ำปล่อยน้ำลงมันโอ้
ตอนแรกหั้นตอนที่ซักผ้าหั้นดูดน้ำขึ้นมาเนาะ ไอ้พอเวลานั้นดังปึดปึดแล้วสักพักหนึ่งเงียบหายปึดไปเลย
ถ้าเธอได้ไง
สิได้เอาตัวใหม่มาใส่ สิได้ซื้อตัวใหม่
ไฟบ่ได้มีที่เนาะ
บ่ บ่มีไฟ
อืมเป็นตัวมันเห็ดใช่ป่ะ
เฮ็ด
เขาบ่ยังเลยบ่
บ่ แนวอยากให้ทันสมัยหลายปานใดก็แฮ่งมีแต่แนว
ชื่ออันนั้น
ฮะ
ของกระติกน่ะ
กระติก
อืม
แบบใด
กระติกใส่ใส่เดียว มันเป็นไดชงคือกันมันเป็นกระติก เป็นไดกระติกเลย
โอ้ จะส่งรูปจะมีเฟซอยู่ ส่งรูปมาให้เราเบิ่งแหน่
บ่ โอ้ยในห้างเขาเจ้าบ่อึด
เราไปซื้อแล้วเราบ่จัก มันเป็นกระติกแบบใดน้อ
เออมันเป็นอ้ำเป็นคือไดกระติกแต่มันเป็นใส่เดียว เป็นไดทรงเงื่อนเข้านี่
บ่ เราอยากให้เจ้ามีรูปแล้วส่งมาให้เราเบิ่งหั้นนะ
เออ
แล้วเราสิเอาไปให้เขาเจ้าว่าเอาแบบนี้มาให้แหน่จั่งซี้นะ
โอ้แถวนี้บัวสวรรค์
มีแต่สอนแล้วบ่
อืมแต่บัวสวรรค์เอาไปว่า ไดทรงแต่เป็นไดกระติกเด้
อ๋อ บอก มีแต่บอกเขาเจ้าได้ส่งได้กระติกเนาะ
เออแล้วมันสิแพงได้ แพงแพงเติบอยู่ได้มอนะ
อืม
มันเป็นไดกระติก มันเป็นไดไดชงอ่ะมันเป็นไดกระติกเด้
อืม
ว่าจะลองมือเลยเนาะ
ลองก็บ่ขึ้นพากันลองจนเมื่อยลองขึ้นไปตรวจสายไฟเบิดซุหม้อง
บ่มีไผมันบ่เข้าในนี่ซื่อ
อืม
ได้แต่บ่ตาย
เอาแนวมาตรวจไฟก็บ่เข้า ตัดสายออกก็บ่เข้า
ไผ ไผไผบ่เข้ามาแต่ไส
ไฟ ไฟบ่เข้านี่เลย แต่ไฟนี่มี ในสายมี
เออแต่ไผบ่เข้าทางนี้เนาะ
คันเปิดขึ้นมามันก็ แม่น
มันเป็นจังไดวะคือมันเป็น มันเป็นของกระติกนะมันทนเด้
อืม
มันทนได้ทนกว่าหมอนี่หลาย
โดย
อืมเป็นของไดกระติกไดชงทำเจ้าไปไทยนำเสื้ออยู่ไทยผมมันยังถือแน่
ร้าน ร้าน มีแต่อยู่สวรรค์บ่
บัวชวัน
ร้านบัวสวรรค์นี่
อืม
โอ้ เดี๋ยวสิไปถาม
เจ้าไปซื้ออยู่ไทยพุ่นละ
โดย โดย
จังมันจังได้ถือแน่
สองอ้ายน้อง บักหำจักปีสหำเสื้อแดงนะหำ
เจ็ด
สิบเจ็ด ส่ำอยู่จีน ผู้น้อยเด้ลูก
สาม
อืม ผู้นี้ส่ำลูกชาย เอ้ ลูกชายกกเมียวเลย สิบเจ็ดปี
เออน้ำต้มเด้อ
หินบ่
จากแล้วเว้ย
หินน้อยแล่นแยกๆลง
แม่นะ
อยู่คือเสียงเมื่อกี้หิน
ว่าเป็นตะสังแท้
เสียงเมื่อกี้หิน
ยิงลง
เสียงแหล่นแล่นๆๆๆลงไปเลย
โอ้ผมก็แล้วแล้วมันถอดไม้ได้นี่
เห็นเอาลงแล้วเมื่อกี้หิน เมื่อกี้หินลงไปต่อ เอาออกมาใหม่
แต่นี่นี่เพิ่งมาบอก
อืมแล่นกลักๆๆลงไปเสย
แรก แต่ลงไปจนคุ้งเล็กแล้ว ดินบอกน้ำติด โอ้นี่ก็มีเนาะเออ
อืม
ลงเมื่อแล้วปากเฮาปัน
อืม ปกติเจ้าก็มาแต่ยามแลงเนาะ
โอ้เจ้ามีแต่โทรยังบ่แล
<laughs> มันมีปัญหายามแลงตลอด
นี่เป็นยำลาวอีกได้เพิ่นเอาโอ้ยมากัน ที่แล้วนี่ก็ได้มาเฮ็ดใจอันนี้นะ
<laughs> เบิดได้ตอนนั้นแล้วได้ตอนนี้อยู่
เรื่องนี้มันเป็นอย่างนั้นน่ะ
จ่ายค่า จ่ายค่าสร้าง
ก็บ่ยากดอก
จ่ายค่า
เออ
จ่ายค่าสร้างห้าร้อยบาท รวมเป็นทั้งหกร้อยสามสิบบาท ติดหนี้นำร้อยสามสิบอยู่ร้านค้า <laughs> เออ
เอาขอบใจขอบใจ
ขอบใจให้กัน
ก็เพิ่งมาจ้าแหละ
มีปัญหาเทื่อหน้าโทรหาใหม่อีก
เออจ้าประจำได้
โดย
เพิ่นโทรกันมาแล้ว
<laughs> โดย <laughs> โทรหายามใดยามหนาวตลอด ได้ใส่เอมพี่น้องบัดนี้ <laughs> ช่างก็จะเมื่อค่ำแล้ว แล้วล่ะ เข้าใจแล้ว รอท่าให้น้ำใสทุกคน